แล้วคุณจะรู้ว่าที่เนี่ยเจ๋งยังไง คิดตามจังหวะของเราไปรามาโซ
สร้างสรรค์ได้ดังใจ
ในสิ่งที่ปรารถนาไปทุนศึกษา ถ้าคุณกล้าแล้วก็พร้อมให้
หลักสูตรไม่เหมือนใคร
เราสอนให้ความสร้างสรรค์นอกเหนือตำราในทุกวิชาให้คุณก้าวไกล
สำหรับคนมีไฟ
ให้ลองเขาเข้ามาจะรู้ว่าฝันข้างหน้านั้นมันอยู่ใกล้
แห่งแรกในประเทศไทย
ยกมือแล้วชูนิ้วชี้กันฟ้าตะโกนออกไปดังในวงแบงคอกเว้ย
ก้าวเข้ามาแล้วเปิดใจสร้างสรรค์ไปกับความคิดเปิดกรอบที่วางไว้ให้คุณควบคุมทิศทางชีวิต มีหลากหนทางให้เลือกถ้าอยากจะเก่งใจต้องฟิต ถ้าเปรียบกับคันเร่งก็ไม่ต้องกลัวเหยียบให้มิดศาสตร์ในความบันเทิงก็มีไว้ให้ได้ศึกษาถ้าอยากจะเด่นจะโด่งจะดังในการแสดงเป็นซุปตาร์เรียนดีไอเดียเด่นสร้างสรรค์เองโฆษณา ถ้าให้พูดก็คงไม่หมดก็เข้าไปดูกันเองฉันว่า
จากเด็กกากที่ว่าเกลียดเล่นแต่เกมและเลิกเรียนเลยเห็นกราฟิกต่างๆ ทุกตัวอย่างที่
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดมากพี่เจตนี่คือป้าย congratulation คืองานซ้อมรับปริญญา
ใช่ งานซ้อมรับปริญญามหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนอื่นมาสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเจตเจษฎาเจียมใจครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันออมแอมกนิกาตาสิงห์ค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ BU Student Talk
You Student Talk ค่ะ
รายการนี้จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกิจกรรมของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเอง
ค่ะเรียกได้ว่ารายการนี้อัปเดตทุกย่างก้าวของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเลยค่ะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะอัปเดตหมดทุกกิจกรรมเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ที่บริเวณหน้า BU Landmark แห่งนี้
โอ้โห ตึกใหญ่ตึกเพชรของ
ใช่ค่ะที่
มหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรานั่นเองครับ
เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตของเราเลยนะคะ
ใช่แล้วเป็นจุดเด่นของมองเทพเราเลย
ใช่ค่ะ
ความเป็นเพชรนั่นเอง
ใช่ค่ะ เป็นเพชรที่เรียกได้ว่าเจรไนมาแล้วด้วยอ่าเหมือนพี่ๆที่มาซ้อมรับปริญญาในวันนี้
ใช่อ่า
คือเป็นเพชรที่เจรไนมาแล้ว
เกิดการเจรไนแล้วอ่า
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศในงานนี้จะเป็นยังไง
ว่า อือหือผู้คนหนาแน่นมาก
โอเคค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ส่งเสริมชุมชนทางด้านเศรษฐกิจเช่นกันครับ
แถวเข้าไปนั่งยังตำแหน่ง A หกสิบ หรือกหกสิบ การแต่งกาย
ปวีณา หอมเหมือน ปราชญ์วัฒน์ มณฑา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่บัณฑิตป้ายแดงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นรุ่นพี่จากคณะวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองนะครับอ่าให้พี่เขาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
วิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ว่าพี่เขาชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันเนาะ
ค่ะ อ่าเริ่มจากพี่ผู้ชายค่ะ
อ่า
ชื่อคมปกรณ์วงศ์วิรานุรักษ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อชิน จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาคอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า พี่ผู้หญิงค่ะ
ค่ะ ชื่อสุภาพรเตชะสันเพชรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจน จบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาคอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็คำถามต่อไปเลยเนาะก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยให้อะไรกับพี่บ้าง
ค่ะ ใช่
ก็มหาลัยนี้ก็ให้ได้เยอะนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างอย่างมหาลัยเราคอนเซปต์ของเราคือความสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ
ใช่
อย่างผมเรียนวิศวะเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความสร้างสรรค์แบบนิเทศหรืออะไรพวกนี้ครับก็มีเหมือนกันอย่างตอนเรียนเนี่ยก็เข้าเป็น BU Robotics ซึ่งเป็น robotics ของมหาลัย
ค่ะ
ซึ่งก็เด่นในด้านของวิศวะของมหาลัยก็เรียนรู้อะไรพิเศษมากมายครับพวกความคิดสร้างสรรค์สร้างออกแบบหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตาม
ค่ะ
ตามที่แบบความคิดสร้างสรรค์ที่จะสร้างได้
ครับก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นคณะไหนก็แล้วแต่ก็มีความคิดสร้างสรรค์ถ้าเรียนมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของเราเป็นมหาวิทยาลัยที่สร้างสรรค์อยู่แล้วอ่ารุ่นพี่เนี่ยเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพใช่ไหมคะ
อ่า ใช่
จบออกไปตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะหรือว่ามี plan ที่จะเรียนต่อหรือว่าอะไร ถามพี่ผู้หญิงก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทำเป็น System Engineer อยู่ที่บริษัท g a b l e นะคะ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จะเรียนต่อ แต่คือแบบอยากทำงานไปก่อนหาประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นานนานไหมคะที่แบบกว่าจะได้งานทำจบไปแล้วจะได้กว่าจะได้งานทำอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ประมาณ 2 เดือนนะคะกว่าจะได้งานทำ
นี่นะคะเกียรตินิยมยังสองเดือนนะคะ เราเราเนี่ยจะได้ไม่ได้ไม่รู้ต้องตั้งใจไว้ก่อนนะคะอาถามพี่ผู้ชายบ้างค่ะ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ได้งานทำแล้วครับ อยู่ธนาคารกรุงเทพครับ เป็น System Engineer เหมือนกัน แต่ว่าของผมนี่ต่างกันก็คือได้งานก่อนจะจบอีก ก็ก็เลยพอจบปุ๊บก็เลยได้งานทำเลย
ค่ะ
ส่วน
โอ้โห สุดยอดมากเลยได้งานทำก่อนด้วย
ใช่ค่ะ สุดยอดมากอ่าต่อไปนะคะ อยากให้รุ่นพี่เนี่ยฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ หรือว่าจะเข้าศึกษาสนใจจะศึกษาในเอ่อวิเอ่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยค่ะ รุ่นพี่จะฝากอะไรถึงน้องๆบ้างคะ
ก็อยากจะฝากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ เรียนจบจะได้มีหน้าที่การงานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมาดูพี่ผู้ชายบ้างจะฝากอะไรถึงน้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็หลาย ๆ คนครับมองวิศวะว่ามันยากว่ามันอะไรนะครับ แต่ถ้าเราแบบตั้งใจหรือว่าตั้งใจกับมันจริง ๆ แล้วเราศึกษาข้อมูลมันจริง ๆ เนี่ยก็ก็มันก็ไม่ยากเกินไปครับ สามารถศึกษากันได้ทุกคนครับ ถ้าใจรักครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ได้มาให้ข้อมูลกับเรานะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่บัณฑิตบ้ายแดงครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวสารงานรับปริญญา
ใช่ แล้วก็กิจกรรมหน้าเราจะอัปเดตกิจกรรมกับใคร จะเป็นใคร
ค่ะ
กิจกรรมอะไรต้องติดตามชม
ใช่ค่ะ ส่วนวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ